สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อแพทย์หญิงรุ่งเพลินบูรณาการนะคะ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรศาสตร์ต่อมไร้ท่อค่ะ เนื่องด้วยวันที่ 14 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันเบาหวานโลกนะคะ โดยในปีนี้มีคำขวัญว่าเบาหวานรู้ว่าเสี่ยงรู้แล้วต้องเปลี่ยนค่ะ โรคเบาหวานนะคะ เป็นภาวะที่ร่างกายมีน้ำตาลในเลือดสูงค่ะ สืบเนื่องมาจากว่าร่างกายของเราคือตับอ่อนค่ะ อาจจะสร้างอินซูลินเพื่อที่จะมาช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่เพียงพอ หรือสร้างอินซูลินเพียงพอแต่ไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เต็มที่ค่ะ จะส่งผลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง อาการของโรคเบาหวานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงไม่สูงมากนะคะ ก็จะยังไม่มีอาการชัดเจนค่ะ แต่ถ้าเกิดระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากเนี่ย ก็จะแสดงอาการออกมาที่เราพบได้บ่อยนะคะ ก็คือเราจะรู้สึกกระหายน้ำมาก กินน้ำเก่ง กินอาหารกินจุ แต่น้ำหนักลดลง กลางคืนเนี่ยค่ะ ก็จะปัสสาวะบ่อย บางคนต้องลุกปัสสาวะทั้งคืนนะคะ นอกจากนี้ก็คือน้ำหนักตัวจะลดค่ะ หรือบางคนถ้าเกิดเป็นมากปัสสาวะก็จะเห็นว่ามีมดมาขึ้นที่ปัสสาวะของเราค่ะ ผู้ที่มีความเสี่ยงจะเป็นโรคเบาหวานนะคะ แนะนำให้คัดกรอง 1 ครั้งต่อปีค่ะ ตามหัวข้อดังนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ อายุมากกว่า 35 ปีค่ะ ข้อที่ 2 มีภาวะน้ำหนักตัวเกินหรือภาวะอ้วน ข้อที่ 3 นะคะ มีพ่อแม่พี่น้องเป็นเบาหวานค่ะ ข้อที่ 4 มีโรคประจำตัวดังต่อไปนี้นะคะ ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง มีถุงน้ำรังไข่นะคะ หรือว่ามีภาวะติดเชื้อ HIV ค่ะ หรือว่ามีประวัติตอนตั้งครรภ์ตรวจพบว่าเป็นเบาหวานนะคะ หรือคลอดบุตรที่น้ำหนักตัวมากกว่า 4 กิโลกรัมค่ะ โรคแทรกซ้อนจากภาวะเบาหวานนะคะ ถ้าเกิดเราควบคุมระดับน้ำตาลได้ไม่ดี น้ำตาลสูงอยู่นานๆ จะมีผลต่อหลอดเลือดของตัวเราค่ะ ทั้งหลอดเลือดขนาดเล็กและหลอดเลือดขนาดใหญ่ จะแสดงอาการออกมาก็คือหลอดเลือดขนาดเล็ก จะมีเบาหวานขึ้นตา ตามัว ตามองไม่เห็นได้นะคะ หรือมีอาการชาที่ปลายมือปลายเท้า มีเบาหวานลงไต หรือมีไตเสื่อมได้ค่ะส่วนหลอดเลือดขนาดใหญ่เนี่ยก็คือจะมีอาการทางอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบ ชาอ่อนแรงไปครึ่งซีกนะคะ หรืออีกโรคนึงก็คือโรคหัวใจค่ะ เป็นโรคหัวใจขาดเลือดมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะ การป้องกันโรคเบาหวานนะคะ ก็อันดับแรกถ้าเกิดเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะมาตรวจน้ำตาลอย่างน้อยปีละ1ครั้งค่ะ นอกจากนี้การป้องกันอื่นๆ คือเราก็ต้องควบคุมระดับน้ำหนักตัวไม่ให้อยู่ในภาวะอ้วนหรือน้ำหนักเกินนะคะ อาหารที่รับประทานก็แนะนำให้หลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ผลไม้เลือกเป็นผลไม้ที่ไม่หวานจัดนะคะ แล้วก็เลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลค่ะ แล้วก็เลี่ยงขนมนะคะ นอกจากนี้ก็คือแนะนำให้ออกกำลังกาย โดยออกกำลังกายประมาณวันละ 30 นาที 5 วันต่อสัปดาห์ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะฝากทั้งผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานแล้ว และผู้ที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานนะคะ ถ้าเราเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตัวควบคุมให้ระดับน้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพื่อที่จะไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อไปได้ โดยการควบคุมอาหารหลีกเลี่ยงของหวานนะคะ รับประทานยาหรือฉีดยาให้ถูกต้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงบุหรี่ค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เป็นเบาหวานแต่มีภาวะเสี่ยง ก็แนะนำให้มาคัดกรองระดับน้ำตาลอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เนื่องในวันเบาหวานโลกนี้นะคะ ทางโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชก็ได้จัดกิจกรรม จะขอเชิญชวนทุกๆท่านนะคะ ไปร่วมกิจกรรมที่ตึกศูนย์โรคหัวใจชั้น 1 ค่ะ วันที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ เวลา 8:30 นถึงเที่ยงค่ะ จะมีบูธให้ความรู้การเจาะเลือด แล้วก็ข้อมูลต่างๆ มากมายค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านไปร่วมชมได้นะคะ